เมื่อกี้เราดู GPS กันว่าเราจะเดินไป หรือว่าจะนั่งรถ สรุปแล้วเราต้องขึ้นรถไปนะคะเพราะว่ามันไกล เดี๋ยวเราไปขึ้นรถ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปลุยปีนเขากันอีกแล้วค่ะ เห็ดเยอะมาก
Ja, only look.
เอาเลยค่ะเขาบอกให้เราดูเฉยๆนะคะโอ้เห็ดใหญ่มากเลยอ่ะ
In 3,5 Kilometern rechts abbiegen.
อันนี้ป้ายบอกที่เราจะไปเดินป่าวันนี้นะคะ10 กิโล
My money.
เสบียงพร้อมหนทางอีกยาวไกลวันนี้เป็นทริปลุยป่าเย้นี่เป็นโบสถ์เล็กอยู่เชิงเขาก่อนที่เราจะปีนขึ้นเขานี่คือทางมีลูกศรบอกอ้าว let's go
Oder hier.
Can ask ทางลาดชันเราต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยค่ะที่เราเริ่มเดินป่าตอนเที่ยง 30 นาทีนะคะต้นไม้อะต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยสวยคุณผู้ชายร้อนแล้วเหรอคะถอดเสื้อ
อือฮะร้อนไหมครับไม่ร้อน
ยังไม่ร้อนแต่รู้สึกว่าวันนี้พลังไม่ค่อยมีหอบแล้วค่ะวันนี้เหนื่อยเริ่มร้อนแล้วค่ะอุตส่าห์เตรียมเสื้ออย่างหนามาเพราะว่าคุณผู้ชายเขาบอกเป็นเขาสูงเราก็เลยเตรียมเสื้ออย่างดีเลยค่ะแต่ตอนนี้ร้อนแล้วค่ะถอดแล้ว ถ้าทำไงเสื้อตัวนี้หนักด้วย ต้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะขึ้นเขาเราก็เช็ค อากาศแล้วนะคะว่าหนาวหรือร้อนเขาบอกว่าประมาณ15องศาแล้วอยู่บนเขาเพราะเรามีประสบการณ์ว่าถ้าอยู่บนเขาเนี่ยมันจะหนาวและลมแรงแต่บังเอิญบนภูเขาเนี่ยเต็มไปด้วยต้นไม้แต่เรามีประสบการณ์ที่ผ่านมา บนภูเขาหัวโล้น ไม่มีต้นไม้ ก็จะแตกต่างกันไปนะคะแล้วแต่สถานที่ โอเคเดี๋ยวเราเดินต่อไปค่ะ ไม้กำลังร่วงนะคะ สวยงามมากเลยอ่ะ ฟินสุดๆเลยเดินป่าวันนี้ค่ะ ฝรั่งเนี่ยก็ชอบออกกำลังกายชอบเดิน เช่นปีนเขา เดินในป่า เดินในสวนสาธารณะ เราเป็นเมียฝรั่งเราก็ต้องตามเขา60ไม่ใช่อุปสรรคนะคะถ้าเราออกกำลังกายบ่อยๆมาสร้างสุขภาพด้วยกันนะคะมาสร้างความแข็งแรง ได้ยินเสียงไหมคะ รองเท้ากระทบกับใบไม้ที่แห้ง เราจงเดินไปด้วยและมีความสุขไปด้วยนะคะ เป็นแฟนฝรั่งต้องแข็งแรงนะคะ ฝรั่งพาเดินออกกำลังกาย เราก็ต้องเดิน พาเดินป่าพาปีนเขา เราก็ต้องตามเขานะคะ อันนี้เป็นกองฟืนที่เขาตัดไปใช้ใน ครัวเรือนหรือว่าเตาผิง ในหน้าหนาวนะคะ ได้ยินเสียง รองเท้ากระทบกับใบไม้ที่แห้งไหมคะ ไม่มีเฉพาะเรานะคะคนอื่นก็มาเดินเหมือนกันค่ะ เราเดินมาเจอป้ายเขาเขียนบอกว่าสถานที่ตรงนี้ เป็นที่ฝังศพ ของบรรพบุรุษที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้นะคะ ที่เราเห็นเนินเนินนี้นะคะก็คือที่ฝังศพ คู่สามีภรรยา Rest in peace เราเดินป่าเราก็ต้องใช้แอปพลิเคชันช่วย ถ้างั้นหลงป่าแน่นอนค่ะ เพราะเป็นป่าขนาดใหญ่ หลงป่าหรือเปล่าจ๊ะทำไมไปทางนี้ล่ะ ตอนนี้เริ่มหลงแล้วนะคะ หาทางที่จะไปต่อไม่เจอละ ทำไมทางตรงนี้รกจังคะ เราไม่เจอทางเดินแล้วค่ะ GPS พาเราอ้อมเลยนะคะเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้ลมมา ใบไม้ก็ปลิวว่อนเลยค่ะ
Falling down from the tree.
ฤดูใบไม้ร่วง ต้นไม้ก็จะเปลี่ยนสี มีทั้งสีแดงสีเหลือง เหลืองแก่เหลืองอ่อน เหลืองเข้ม บริเวณนี้ ต้นไม้ร่วงหมดแล้วนะคะ เป็นจุดที่ใช้ดูสัตว์ป่า เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ดูแลป่าที่นี้นะคะ ถ้าสัตว์ป่าที่คุ้มครองหรือว่าสัตว์ป่าที่ห้าม และเขาก็จะดูคนที่ว่ามาทำร้ายสัตว์ป่าด้วยจ้า ฝรั่งเขาอธิบายบอกอย่างนี้นะคะ จุดนี้เราถ่ายจากบนยอดเขาที่เรากำลังเดินอยู่นะคะ ลวดที่เราเห็นคลุมต้นไม้อยู่หลายๆอันนี้นะคะ ป้องกันไม่ให้สัตว์ป่า มาแค่กินหรือมาทำลายต้นไม้ต้นเล็กๆ Are you not hungry now?
Indeed, I get hungry.
ก็คือถามเขาว่าตอนนี้หิวไหมเพราะเดินป่าร่วมจะ2 ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้พักทานอาหารกลางวันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินดีกว่านะคะ
ครับ
ลมเย็นสบายมาก ฟินมาก จริงๆอ่ะต้องใส่เสื้อกันหนาวนะ ขนลุกเลยแต่เราใช้แรงเดินไปด้วย ออกกำลังกายไปด้วยมันก็เลย balance กันไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาว คุณได้ยินเสียงลมไหมคะ ดูใบไม้สิคะ <laughs> ลมกำลังมาค่ะโอเค ไปต่อจ้า เสียงเพราะมากเลย We can sit and eat here for lunch. I think it's better นะ ทานอาหารกลางวันตรงนี้นะคะ โอเค come come นะคะ อาหารกลางวันในป่า ขนมปังที่กินจากโรงแรมเมื่อเช้าไม่หมดใช่ไหมคะ
เมื่อวาน
เมื่อวาน
ของ อาหารเที่ยง
คืออาหารที่เรากินในป่า มีอะไรมั่งคะเอาออกมาดูหน่อยสินะ เราพักกิน อาหารกลางวันนะคะ เปลี่ยนหมวกเป็นสีแดงพอหมวกเมื่อกี้ลมมันแรงแล้วไม่แน่น ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นหมวกสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ โอ้เห็ดใหญ่มากเลยอ่ะ ดูสิคะ โอ้เห็ดอะไรอ่ะเต็มหมดเลย เต็มหมดเลยค่ะเห็ดอ่ะ โอ้เต็มเลยค่ะดูสิคะเห็ด โอ้ดำไปหมดเลยตรงเนี้ย ดำไปหมดเลยนะคะตรงนี้มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยจ้า เห็ดเยอะมาก โอ้ แต่คุณผู้ชายบอกห้ามเก็บนะคะ กลัวเมา
Most are dangerous for living. You can die.
เนี่ย ระหว่างทางอะค่ะ ไอ้ความที่อยากเก็บเห็ดนะคะ ก็บอกว่าอย่าอย่าเดี๋ยวตาย <laughs> กลัวเราตาย <laughs> ไอเราอะเตรียมถุงมาแล้วล่ะว่าจะเก็บ แต่คุณผู้ชายยืนเฝ้าเลยไม่ให้เก็บ <laughs> อดเลยค่ะ โอ้ย เห็ดเยอะมากเลยอะ ดูสิคะ เนี่ย โอ้
Ja, only look.
ออลลี่ลูกก็บอกว่าให้เราดูเฉยๆ นี่นะคะ เขาบอกว่าให้เราดูเฉยๆนะคะ ห้ามเก็บ ด้วย อู้ในป่านี้เห็ดเยอะมากเลยอะ่ะ เมื่อกี้ผ่านมาเป็นวงกว้างเลยนะคะ โอเค เห็ดนี้สีสันสวยมากจ้ะ โอ้ ขึ้นบนขอนไม้ สวยงามมากค่ะ ดูสิคะ รูปแบบเห็ด ตอนนี้ GPS พาหลงแล้วค่ะ ดูสิคะ ไม่ใช่ทางเดินแล้วจ้า
Don't be careful.
อ่ะ โอเค return ลุยป่ากลับนะคะ สีบอกทางผิดจ้ะ มันไม่ใช่ทางที่เดินอะ ตอนนี้เราเดินมาได้5 กิโลแล้วนะคะ ยังเหลืออีก5 กิโล เพราะว่าเรา plan ไว้10 กิโล ดูเมื่อกี้นะคะที่สีบอกให้เราเดิน นี่ค่ะ ชันมากเลย แล้วเราก็ย้อนลงมาค่ะ ดูความอุดมสมบูรณ์ของป่า ณเมืองKinding ดูความสวยงามของเห็ดที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ ในป่าแห่งนี้ค่ะ ขึ้นกับ ต้นไม้ที่ตายแล้วจ้ะดูสิคะ โอ้ ตอนแรกเข้าใจนึกว่าคนเอาเห็ดมาติดที่ไหนได้ <laughs> เป็นเห็ดธรรมชาติค่ะ แต่เราไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า เห็ดอะไรอ่ะเต็มหมดเลยจ้ะ ดูฝรั่งข้างหน้าก็พาลูกพาหมามาเดินป่านะคะ เป็นเมียฝรั่งต้องแข็งแรง เขาชอบเดินป่าเขาชอบออกกำลังกายเราก็ต้องตามใจเขานะคะ ถ้าเขาถามว่าเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยค่ะ เขาก็จะถามตลอดว่าเหนื่อยไหมสววัย60อยากจะบอกว่าเหนื่อย แต่ก็สู้นะคะ How many kilo left?
3.6 or 3.8.
ตอนนี้เริ่มถามแล้วว่าเหลืออีกกี่กิโล จะถึง จุดหมายปลายทาง ที่เราตั้งไว้10กิโลนะคะ เหลือ 3.7 กิโลค่ะ
What is the viewpoint? I told already the viewpoint.
โอ้
<laughs> I told you. <laughs>
ตรงนี้เป็นวิวพอยต์ของป่าแห่งนี้ค่ะ สวยจริงๆสวยมาก ตอนนี้ตะวันตกดินอยู่นะคะ Kinding สวยงามมาก แต่อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ขอใส่เสื้อก่อน เย็นมากเลย ยืนหายใจทิ้งเฉยๆนี่ก็มีความสุขเนาะ เห็นวิวทิวทัศน์ เห็นภูมิประเทศ ของเยอรมนีแล้วอะ สวยจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปต่อแล้วนะคะ เพราะเราเหลือตั้ง 3.7 กิโลเมตรค่ะ